สวัสดีครับผม เพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สู้คนครับผม มื้อนี้ก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาเซียนกรุงเทพ วันพุธที่ยี่สิบเก้ามีนาสองห้าหกหก วันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ด ของเซียนกรุงเทพ บนเพิ่นก็ให้วิ่งหากับหกกับเข้าหก เลขออกหกหกบน ของเซียนกรุงเทพ ส่วนล่างเพิ่นให้วิ่งเก้ากับศูนย์ ก็เข้าเก้าเข้าตะเก้า จับคู่ว่าเข้าจับคู่ก็มีแต่แค่ หาเก้ามีแต่แค่เก้าหาเก้าหก เลขออกเก้าเจ็ด ส่วนบนนี่ก็เข้าตัวร่อง ก็เพิ่นก็เน้นให้ติดหาติดหกเลขออกหกหก ของเซียนกรุงเทพเข้าหกหก เราก็มาตามกันต่อ วัน พุธ ยี่สิบเก้ามีนาสองห้าหกหก ของเซียนกรุงเทพเด้อพี่น้องเด้อ วันที่ ยี่สิบเก้า มีนา สอง ห้า หก หก ลาว ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาเซียนกรุงเทพ บน วิ่ง บนวิ่ง สอง บนวิ่งสองกับสาม
ไม่ตามยัง
บนวิ่งสองกับสาม จับคู่บน สอง หก สอง เจ็ด สองแปด สามหก สามเจ็ด สามแปด สี่หก สี่เจ็ดพี่น้อง สี่เจ็ด สี่แปดเบิ่งออกเนาะครับท่านผู้ชมบ่ไล่ตาที่เนาะครับเนาะ บนวิ่งรูดสองกับสาม บนวิ่งรูดสองกับสาม ส่วนตัวเน้น สองหก สามหก สองเจ็ด สามเจ็ด ส่วนตัวเน้น สามหกสามเจ็ด ส่วนบนเพิ่นก็มีเลขสามตัว เลขสามตัวของเพิ่นก็สามหาง ศูนย์ สอง หก ศูนย์ สาม หก ศูนย์ สี่ หก ส่วนเลขสามตัวบน ล่าง ล่างวิ่งรูด ห้า หก ล่างวิ่งรูดห้ากับหก จับคู่ล่าง ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้าสอง หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง ส่วนตัวเน้นล่าง ห้าศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง เอาพี่น้องแคปหน้าจอแล้วครับเด้อแคปหน้าจอครับผม แนวทางลาวพัฒนา ของเซียนกรุงเทพวันพุธที่ยี่สิบเก้ามีนาสองห้าหกหก บนเพิ่นก็ให้วิ่งรูดสองกับสามบนวิ่งรูดสองกับสาม จับคู่เพิ่นก็สองหกสองเจ็ดสองแปด สามหกสามเจ็ดสามแปด สี่หกสี่เจ็ดสี่แปด เพิ่นก็เน้น ส่วนสองตัวเน้น สองหกสามหกสองเจ็ดสามเจ็ด ส่วนเลขสามตัว สองโอ้ยศูนย์สองหกศูนย์สามหก ศูนย์สี่หกเด้อพี่น้องเด้ออันนี้บน สามตัวบนสองตัวบนก็มี ส่วนล่างเพิ่นก็ให้วิ่งรูดห้ากับหก จับคู่ก็มี ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์ ห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ห้าสองหกสองเจ็ดสอง เพิ่นก็เน้นให้ที่ห้าศูนย์ หกศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าหนึ่งหกหนึ่ง เอาตามนี้ครับผมแคปหน้าจอไว้ มากระจัดขัดกระพานนะพี่น้องเด้อ ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง นี่แหละคือแนวทางลาวพัฒนา วัน พุธที่ยี่สิบเก้ามีนาสองห้าหกหก งวดที่แล้วเพิ่นกับเขาหกหก ส่วนล่างเพิ่นกับเขาวิ่งลูดเก้า ของเซียนกรุงเทพได้อพี่น้องเด้อ น้องคอยท่านผู้ชมโชคๆกันมาเรื่อยๆแห่งสุขุสุขคน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจป้ารวยนะครับเด้อ คลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้สวัสดีครับผม